ส่วนต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะ หลาย ๆ คนสงสัยแล้วค่ะว่าจะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมเท่าไหร่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแถลงการจากกระทรวงสาธารณสุขและทางรัฐบาลจากทำเนียบรัฐบาลกันก่อนค่ะ
เองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้ต้องใช้เทคโนโลยีให้ทันสมัยทั้งในเรื่องของทางด้านโซเชียลมีเดียนะครับต่างๆนะครับรวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่จะทำให้ข้อมูลที่พวกเราได้ทำงานกันนี้ถึงพี่น้องประชาชนนี่ท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องต่างๆเหล่านี้และ ท่านยังเน้นเช่นเดิมนะครับคือเรื่องของ Social Distancing นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญที่ยังต้องยึดถือและปฏิบัติกันทุกวันนะครับจนกว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับยังมีคำศัพท์อีกอันหนึ่งนะครับคือเรื่องของ barrier หรือการทำแนวทางในการป้องกันนะครับไม่ให้มีเรื่องของเชื้อมาติดทุกๆคนได้ทั้งตั้งแต่ในระดับประเทศนะครับระดับของจังหวัดระดับของ ครอบครัวตำบลหมู่บ้านครอบครัวนะครับแล้วมาถึงระดับของบุคคลเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญส่วนเรื่องของการควบคุมนั้นท่านก็ยังให้ใช้ตรง ระดับของทางด้าน state และก็ เรื่องของ home quarantine ซึ่งท่านก็สนับสนุนในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็ยังได้กล่าวถึงการทำงานนะครับของทาง คณะกรรมการชุดนี้นะครับซึ่งจะต้องมีการเสริมเติมนะครับสิ่งต่างๆนะครับโดยท่านก็จะหาข้อมูลแล้วก็หามาตรการมาช่วยให้กับทางหัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายที่มาทำงานร่วมกันและหัวใจสำคัญด้านหนึ่งก็คือการทำงานที่เชื่อมโยงหรือคาบเกี่ยวกันมีความสำคัญอย่างยิ่งก่อนจะออกมาตรการใดๆนะครับให้หัวหน้าส่วนราชการได้มีการพูดคุยกันหารือกันเพื่อทำให้เกิดการปฏิบัติและมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในผลด้านดีมากที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านก็ฝากมานะครับ ครับผมขออนุญาตวันนี้เราจะมีประเด็นที่จะนำเสนอนะครับอยู่ประมาณ3ด้านนะครับ2ด้านนะครับ3ด้านครับรวมถึงเรื่องของสถานการณ์ประจำวันนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปตรงนี้สั้นๆนะครับแล้วก็จะมีสถานการณ์ด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็ด้านที่3คือสถานการณ์ด้านพาณิชย์ด้านสาธารณสุข ท่านนายกได้กราบเรียนว่าให้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนโดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับวันนี้ท่านนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายจะมา ดำเนินการในเรื่องของการให้ความกระจ่างในเรื่องของสถานการณ์ด้านหน้ากากอนามัยนะครับที่เป็นประเด็นอยู่วันนี้แล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะครับส่วนทางด้านพาณิชย์นะครับท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรก็จะมาต่อท้ายตรงนี้วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางสื่อสถานีโทรทัศน์วิทยุทั้งหลายนะครับที่ เชื่อมสัญญาณจากทาง NBT 2นะครับออกไปยังพี่น้องประชาชน ซึ่งโดยที่เราตกลงกันคือประมาณครึ่งชั่วโมงของทุกวันนะครับ 11:30 น.ถึงเวลาเที่ยงโดยประมาณแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับถ้าเนื้อหาสาระนี้มันมีเยอะเกิน มีความจำเป็นนะครับซึ่งทำให้มีเวลาที่เกินออกไปเยอะกว่าเวลาปกติต้องขอกราบขออภัยแต่ยังไงก็ตามแต่เพื่อผลในการที่จะสื่อถึงพี่น้องประชาชนโดยตรงนะครับก็ขอความกรุณาได้ถ่ายทอดจนเสร็จสิ้นแล้วกันนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกกราบขอบพระคุณมาด้วยนะครับขอบพระคุณครับครับผมจะไม่ได้เสียเวลาจะเริ่มต้นไปที่สถานการณ์ประจำวันของวันนี้นะครับตามที่ทางท่าน นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายนะครับได้นำเรียนทางท่าน นายกรัฐมนตรีมีประเด็นก็คือเรื่องของแนวโน้มนะครับผู้ป่วยที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับรายใหม่136รายนะครับและเป็นผู้ป่วยสะสมของวันนี้ก็คือ 1,524 รายนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า สีแดงซึ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่นั้น ถ้าพูดถึงก็ยังทรงๆอยู่นะครับแต่ยังไงก็ตามแต่สะสมก็ยังเพิ่มขึ้นท่านนายกก็ยังบอกว่าก็อย่าชะล่าใจกับตรงนี้นะครับถึงแม้จะเป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีที่เราสามารถที่จะไม่ให้มันมีตัวเลขที่รายใหม่ยกขึ้นมากมายนักดูจากกราฟตัวนี้แต่ท่านก็ยังอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งที่สุดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเลขสะสมโดยรวมนะครับสูงไปกว่านี้นะครับแล้วก็ พอมาดูในรายละเอียดนะครับตามจำแนกตามพื้นที่ก็จะเห็นว่านะครับในสี ฟ้าซึ่งเป็นกรุงเทพและ นนทบุรีก็ยังมีตัวเลขที่สูงอยู่นะครับแต่แนวโน้ม ของทางด้านต่างจังหวัดนะครับก็ยังมีขึ้นขึ้นลงลงซึ่งก็ยังจำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับไปดูเรื่องของการกระจายตัวนะครับมีจังหวัดที่ควรจะต้อง เอ่ยถึงนะครับตามที่สไลด์นี้นะครับยังคงเดิมอยู่ที่ทางภูเก็ตกระบี่ยะลาปัตตานีซึ่งเป็น3จังหวัดชายแดนใต้ที่เราได้พูดคุยกันมานะครับมีเรื่องของชลบุรีสระแก้วส่วนทางอีสานนะครับก็จะเป็นจากทางอุบลราชธานีซึ่งเป็นประวัติที่สัมผัสกับผู้ป่วยที่ อยู่ในสนามมวยมานะครับตรงนี้ก็จะส่วนเรื่องของด่านต่างๆที่ได้มีช่องทางต่างๆที่ออกมานะครับก็จะเห็นว่า ทางด้านเรื่องของทางด่านที่เป็น ด่านทางที่ผ่านทางอากาศยานนะครับก็มีตัวเลขอยู่ด้วยนะครับรวมๆแล้วนะครับ ประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย 3,000 กว่านะครับที่เป็นยังมีการเดินทางกันอยู่นะครับ ส่วนใน แนวโน้มของผู้ป่วยสะสมของประเทศไทยเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับเราจะเห็นนะครับว่าของประเทศไทยนี้ก็จะเป็นสีเส้นสีแดงนะครับที่ค่อนข้างที่จะ มีตัวเลขนะฮะตรงนี้นะครับเป็น เส้นสีแดงนะครับก็ยังมีแนวโน้มทะยานขึ้นอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่เมื่อเปรียบเทียบกับทางสหรัฐอเมริกานะครับประเทศทางอิตาลีกลุ่มจีนหรืออิหร่านที่มีการแพร่ระบาดมากของเรายังดู ในลักษณะที่โอเคอยู่นะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือมาเลเซียนะครับก็อยู่ใน ระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่เราจะน้อยกว่าสักหน่อยหนึ่งครับแล้วต่อไปครับเป็นเรื่องของทางด้าน ผู้ติดเชื้อในกลุ่มของอาเซียนนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีหลากหลายที่ทำให้เราเห็น ภาพของการเคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับฉะนั้นถ้าเราได้ช่วยกันมันก็จะลดลงมาได้นะครับส่วนการติดเชื้อรายใหม่ของแต่ละวันนะครับที่ออกมานะครับก็จะเป็นเดี๋ยวดูสไลด์ถัดไปเลยครับฮะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการที่อันนี้ที่ผมกล่าวนำไปเมื่อสักครู่นะครับ เนื่องจากสไลด์ว่าไม่ได้ตรงกันกับตรงนี้สักนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับก็เราจะได้เห็นภาพตรงนี้แล้วครับตรงนี้แหละครับนี่แหละครับสิ่งที่เน้นย้ำนะครับของทางการติดเชื้อรายใหม่ของแต่ละวันนะครับท่านปลัดสุขุมก็ได้พูดถึงว่านี่มีความสำคัญก็คือว่าเป็นการติดเชื้อรายใหม่ในต่างจังหวัดมากกว่ากรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆจะสอดคล้องกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็ต้องบอกไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกัน ในการที่จะ ดำเนินการด้านนี้ให้เร็วที่สุดนะครับครับก็มีประเด็นเพิ่มเติมที่ทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับได้นำเสนอขึ้นมาก็คือในกรณีของ การมีมาตรการดำเนินการเข้มข้นนะครับที่จังหวัดภูเก็ตยะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่เราได้พูดคุยเพิ่มเติมและมีผู้สื่อข่าวถามมานะครับว่าแต่ละที่แต่ละแห่งเป็นอย่างไรวันนี้ก็จะมาให้เห็นนะครับว่ามาตรการของการเป็น barrier หรือการป้องปรามไม่ให้บุคคลเคลื่อนย้ายทั้งหลายเนี่ยก็ยังเข้มอยู่ใน4จังหวัด นะครับก็คือปัตตานียะลานราธิวาสและภูเก็ตก็จะเห็นนะครับว่ามีตัวเลขของทางที่ภูเก็ตนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านติดตามได้ว่ามี 41 รายทำการ home quarantine ถึง 298 คนนะครับซึ่งเป็นคนในประเทศ 252 คนต่างประเทศอีก 37 คนมีการปิดสถานที่เสี่ยงนะครับไปถึง 2,532 แห่งมีมาตรการที่เข้มข้นคือห้ามประชาชนนะครับออกพื้นที่ชายหาดทุกแห่ง สวนสัตว์ ถนนสายบางลานะครับซึ่งเป็น walking street อำเภอกระทู้ประชาชนและนักท่องเที่ยว เราต้องขอความร่วมมือนะครับในการงดออกเคหสถานและที่พักตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกาของวันถัดไปนี่คือสิ่งที่ท่านปลัดมหาดไทยได้พูดถึงตรงนี้ขณะเดียวกันก็มีความพร้อมของโรงพยาบาลต่างๆที่รองรับตรงนี้ก็ตอบคำถามเมื่อวานนี้ที่ท่านผู้สื่อข่าวถามมาว่ามีตัวอย่างอย่างไรส่วนที่อื่นๆนะครับก็มีรายละเอียดซึ่งคงจะได้เพิ่มเติมเป็นเอกสารให้กับทางสื่อมวลชนต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำเรียนนะครับส่วนท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับก็ได้ มีการนำเสนอขึ้นมาในที่ประชุมนะครับ ถึง ข้อมูลนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ มีวันเสาร์ล่าสุดที่หลังจากที่เรามีพรก.นี้นะครับวันเสาร์ที่ 28 นะครับมีการสัญจรไปมานะครับ ในช่วงของ วันที่ 28 เมื่อเปรียบเทียบกับเสาร์ก่อนหน้านั้นคือวันที่ 21 มีนาคมนะครับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้บอกว่าจำนวนตัวเลขนี่ฮะอย่างกรณีของการสัญจรทางถนนโดยรถประจำทางลดลง 45.58 จากจำนวนประมาณ 800,000 เศษนะครับเหลืออยู่ประมาณ 450,000 ซึ่งต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแต่ก็ยังมีอีกนะฮะมีตัวเลขของทางด้านถนนส่วนบุคคลนะครับลดลงเพียงแค่ 41.33 นะครับ2 ล้านกว่าคันเหลือ1 ล้าน 2รถไฟฟ้าลดลงจากร้อยละ 58.63 จาก 300,000 กว่าคนเหลือ 140,000 คน รถไฟระหว่างเมืองลดลง 64.67 นะครับจากจำนวน 38,000 เหลือประมาณ 31,000 ตัวเลขโดยประมาณนะครับ ทางน้ำก็ลดลง 40% นะครับ ตรงนี้ท่านนำเรียนว่าต้องขอความร่วมมือมากยิ่งขึ้นอย่างที่เรานำเสนอกันนะครับต้องได้ประมาณ 90% ถึงจะได้ผล นี่เราลดลงโดยเฉลี่ยประมาณ 40 เศษเปอร์เซ็นต์เท่านั้นซึ่งเราไม่สามารถที่จะลดกราฟของการแพร่ระบาดตรงนี้ได้ต้องเป็นประเด็นที่ทาง พี่น้องประชาชนคงต้องมาร่วมตรงนี้ด้วยกันนะครับครับผมตอนนี้นะครับ ในบทสรุปเบื้องต้นก็ขออนุญาตได้สรุปตรงนี้ก่อนนะครับเรายังมีในส่วนของทาง เรื่องของทรัพยากรนะครับในการแพทย์ทั้งหลายนะครับซึ่งท่านปลัดสุขุมกาญจนพิมายจะได้ช่วยเราในการที่จะนำเสนอแล้วก็นำเรียนพี่น้องประชาชนครับกราบเรียนเชิญท่านครับครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ อยากกราบเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบว่าการดำเนินการของกระทรวงสาธารณสุขภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็ท่าน รองนายกนะครับเราพบว่าพฤติกรรมคนไทยมีการเปลี่ยนแปลงการที่เราจะลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้เนี่ยอยู่ที่การหลีกเลี่ยงไปพื้นที่แออัด และการหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดอยู่ห่างกันเกิน2เมตรจากการสำรวจจังหวัดสุขในช่วง2วันนะครับก็คือ27 28ก็พบว่า 71% นี่ทำเป็นนิสัยแล้วนะครับก็คือทำประจำว่าไม่หลีกเลี่ยงไปที่แออัด อีก 67.8 เนี่ย 67.9 นี่นะครับก็บอกว่า ห่างกันเกิน2เมตรแต่ก็มี ที่แบบทำกันบ่อยๆรวมแล้วก็ประมาณ 95% ก็คือว่าเราพยายามทำให้เกิน90ถ้าเราทำอีกนิดเดียวเราก็จะทำเกิน90นะครับรวมทั้ง หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดต้องห่างกันเกิน2เมตรนี่ก็คือ 93% อยากให้พวกเราเน้นให้ทำกันมากกว่านี้นะครับก็จะทำให้เราโรคของเรา ลดลงได้การที่สถิติเราพบว่าโรคต่างๆเนี่ยในประเทศไทยการเกิดผู้ป่วยใหม่อยู่ในประมาณ100กว่าคนก็เป็นความร่วมมือของพี่น้องประชาชนก็จะส่งผลให้การรักษาพยาบาลอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนฮะการจัดสรรทรัพยากรเนี่ยเราต้องยอมรับว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยระบาดของโรคนี้เนี่ยเป็นไปทั่วโลกประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้ที่เตรียมเครื่องมือรายใหญ่ของเราเนี่ยหรือพวกทางยุโรปที่เราเคยซื้อเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็มีปัญหามากกว่าเราอีกก็ทำให้การเตรียมเรื่องทรัพยากรต่างๆนี่ลดลงแต่ด้วยความ ที่พวกเราร่วมมือกันนะฮะทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะท่านอนุทินชาญวีรกูลนะฮะแล้วก็ท่านผู้บริหารเช่นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยก็มีการร่วมกันวางแผนเรามีการจัดเตรียมหน้ากากอนามัยนะครับซึ่งผลิตในประเทศ อันนี้เป็นในประเทศเมื่อก่อนเราต้องนำเข้าจากประเทศจีนจำนวนมากซึ่งต้นทุนถูกแต่ตอนนี้ต้องใช้โรงงานที่เป็นโรงงานในประเทศก็มีการแบ่งปันตอนแรกก็เริ่มใหม่ๆนี่การผลิตก็ยังมีไม่มากเราก็ได้ประมาณ 500,000 นะครับต่อมาก็มีการเพิ่มเรื่อยๆตอนนี้เราได้ยอดประมาณ 1,300,000 นะครับขอดูสไลด์นิดหนึ่งนะครับ จะพบว่าตัวสาธารณสุขเองในช่วง21วัน27ถึง28มีนาคมนี้เราได้รับการจัดสรรไปทั้งหมด29ล้านนะครับก็เป็นโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนี่ก็คือ ประมาณ10ล้านกว่าๆแล้วก็มีโรงพยาบาลสังกัดนอกสาธารณสุขเช่นโรงพยาบาล ใน สภากาชาดไทยหรือว่าหน่วยต่างๆนี่นะครับ ประมาณเกือบ 800,000 มหาวิทยาลัยประมาณ 2.5 ล้านนะฮะตัวเลขกลมๆโรงพยาบาลเอกชนซึ่งดูแลผู้ป่วยเช่นเดียวกันก็ได้ประมาณ4 ล้านกว่ารวมทั้งคลินิกต่างๆอันนี้ผ่านสมาคมโรงพยาบาลเอกชนมหาวิทยาลัยผ่านเครือข่าย แพทยศาสตร์ศึกษาหรือ UHNet โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครได้ประมาณ 1,150,000 อันนี้รวมไป ในช่วง 7-28 มีนาคม อย่างใดก็ดีนะครับหลังจากที่เราได้พิจารณาความต้องการนี้เราได้เพิ่มจำนวน ความต้องการของด้านสาธารณสุขนะครับเพิ่มออกมานะครับต่อนะครับ อันนี้เรามองว่าในช่วงนี้เนี่ย ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหรือมีการดูแลทางพณท่านนายกรัฐมนตรีร่วมกับท่าน กระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทยนะครับเราก็ได้เพิ่มจำนวนของเราเป็น 1,300,000 ชิ้นต่อวันอันนี้เรากระจายทั่วประเทศนะครับตั้งแต่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ 800,000 อันนี้ตั้งแต่โรงพยาบาลทั่วไปนะครับตั้งแต่โรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลชุมชน นะครับแล้วก็กรมต่างๆเช่นกรมการแพทย์ซึ่งมีโรงพยาบาลราชวิถีเลิศศิลป์นพรัตน์นะครับโรงพยาบาลหรือ กรมควบคุมโรคเช่นโรงพยาบาลบำราศนราดูรโรงพยาบาลนอกสังกัดสาธารณสุขเราก็เพิ่มนะครับให้เป็น 100,000 โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยก็คือ 1,500,000 นะครับ โรงพยาบาลเอก
ก็เป็นแถลงการจากทางทำเนียบรัฐบาลนะคะ วันนี้พบผู้ป่วยเพิ่มเติมถึง 136 คนนะคะ รวมยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศอยู่ที่ 1,524 คนใน 59 จังหวัดค่ะ ต้องบอกว่ากราฟของประเทศไทยยังไม่ชันเท่าที่สหรัฐอเมริกากับอิตาลีนะคะ แต่ก็ยังคงพบว่ามีประชาชนเนี่ยแหละค่ะยังคงออกเดินทางท่องเที่ยวกันอยู่ ยังไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการ social distancing หรือว่ามาตรการให้กักตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ขอความร่วมมือไปยังประชาชนด้วยนะคะให้มาดูตรงนี้นิดนึงนะปฏิบัติกันหน่อยจะได้ลดความเสี่ยงที่จะแพร่เชื้อต่อไปค่ะ
ครับ อืม ใช่ คือเอาเป็นว่าใครไม่จำเป็นต้องเดินทางอย่าเพิ่งเดินทางในช่วงนี้นะครับขณะที่ยอดนะครับผู้ติดเชื้อที่เป็นตำรวจเนี่ยทางด้านตำรวจนครบาลก็ออกมาเปิดเผยยอดนะครับบอกว่าทั้งหมดมีตอนนี้ที่ติดเชื้อคือ
ค่ะ ค่ะ
27 นาย แล้วก็มีตำรวจที่เกี่ยวข้องตอนนี้ที่ต้องกักตัวเพื่อดูอาการนะครับอีก 326 นายนะครับซึ่งก็เป็นยอดที่โอ้โหก็ในส่วนของตำรวจที่ต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับอีกเป็นอีกด่านหนึ่งในการค้นหาเชื้อในช่วงนี้นะครับ
สูงเหมือนกันนะค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ